ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ สวัสดีปีใหม่2017 วันนี้มา Unseen Thailand กันเลยนะคะ ที่ วัดผาซ่อนแก้วนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขนะคะร่ำรวยร่ำรวยในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2017 กันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎกันเลยนะคะสำหรับดวงสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะท่านมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ ได้บ้านได้รถนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่เคยมีบุตรก็มีโอกาสตั้งครรภ์มีบุตรนะคะอาจจะมีเกณฑ์นะคะได้เงินนะคะจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลด้วยนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินที่ดินมรดกนะคะจาก พินัยกรรมเปิดพินัยกรรมด้วยนะคะ ความรักโดดเด่นค่ะมีเกณฑ์มีคู่มีแต่งงานนะคะ โชคดีนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรายการพระพิฆเนศพยากรณ์ผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ แบรนด์สวยๆนะครีมสเต็มเซลล์หน้าเด้งหน้าเด็กนะคะศูนย์รวมเครื่องสำอางออนไลน์ 4G นะคะ เข้าไปดูได้ที่www นะคะสวยๆ .com ภาษาไทยเข้าไปเลยนะคะ หรือโทรไลน์ 094-289-94 นะคะ 094-289-94 นะคะ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ปีหน้านะคะ